ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด แต่ไม่ใช่จะเอาชีวิตรอดแบบธรรมดานะครับเราจะเอาชีวิตรอดโดยการใช้อุปกรณ์นินจาในการจบเกมนะครับมาดูกันว่าพี่จะสามารถจบเกมนี้ได้หรือไม่ไปดูกันเลยทุกคนเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมฟรีเฟรมกับเกม Minecraft เลยครับผมแล้ววันนี้เราจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดจบใน part เดียวอีกเช่นเคยนะครับผมนะทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเอาชีวิตรอดจบ part เดียวพี่ทำได้เหรอทำได้สิเพราะว่าพี่เก่งไงเล่า <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับ Data Pack นะครับผมนะเป็น Data Pack เกี่ยวกับนินจานะครับผมนะบอกได้เลยว่าเป็น Data Pack ที่โหดมากๆโอเคก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้เราฟาร์มไม้ก่อนละกันนะอย่างแรกแห่งการเอาชีวิตรอดก็คือการฟาร์มไม้นะครับผมแล้วเราจะฟาร์มจนกว่าที่เราจะพอใจนะฮะอย่างแรกก็คือเราต้อง craft โต๊ะ craft ให้ได้ก่อนนะฮะแล้วก็ craft เป็นพวกขวานพวก pickaxe ให้ได้นะฮะมันจะได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนจะบอกว่า Data Pack อันนี้มันค่อนข้างใช้เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเรามีเหล็กเราจะสามารถทำอุปกรณ์อย่างเช่นดาบหรือว่าทำนั่นทำนี่ได้นะแต่ตอนนี้ <laughs> ทำเป็นพวก pickaxe ธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเราจะเข้าสู่ยุคหินอย่างรวดเร็วแล้วก็เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะมีเรือด้วยเหรอมีเรืออยู่ข้างล่างโดน มีเนื้อปลาอยู่ตรงนี้ด้วยโอเคหาเรือมีอะไรไหมเรือมีอะไรหรือเปล่านะกอสมบัติ เจอโอ้โหเศษเหล็กโอ้โหเพียบไปล้านโอเคพอตัวที่เราจะตายตัวที่เราจะตายโอเคโอ้โหเกือบตายทุกคนเราก็ได้เหล็กมานะครับจำนวนเยอะอยู่นะ10 เม็ดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเหล็กที่ค่อนข้างเยอะมหาศาลเลยนะแล้วก็ลงมาข้างล่างหาอีกกล่องนึงเนี่ยจับได้มาบีโอ้โหมีพวกดินปืนพวกอะไรด้วยโอเคเก็บมาไป ขึ้นไปข้างบนครับผมจำได้ว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้เขาเรียกอะไรนะเนี่ยไอ้ฟองน้ำพวกเนี้ยมันสามารถหายใจได้นะเห็นปะแม่จะค่ำซะแล้วอย่างไวเลยโอเคเดี๋ยวเราไปหาถ้ำไว้ฟาร์มหินดีกว่าทุกคนพวกหินพวกไอ้ถ่านพวกอะไรนะครับผมนะเวลากลางคืนเราจะได้ถ้ำนี่มันทำไมมันเล็กขนาดนี้เล็กกระจ้อยร่อยมากทำไมเดินมาแป๊บเดียวค่ำแล้ว หรือว่าเรามา on ทิ้งไว้นานแล้ววะเนี่ยก็คือพี่เข้ามา on ทดสอบไอ้ Data Pack ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ตอนนี้มันก็เย็นละอ่ะไม่เป็นไรช่างมันเถอะเดี๋ยวเรามาหาวิธีทำ torch ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราหาถ้ำลงก่อนทำไม่ดีเจอแล้วจะทัน อันนี้มานะครับผมนะก็คือเราจะฟาร์มหินเข้าสู่ยุคหินของเรานะฮะนี่เข้าสู่ยุคหินเรียบร้อยแล้วก็ฟาร์มพวกถ่านพวกอะไรนะเพื่อที่เราจะเอาไปเผาเหล็กแต่อย่างแรกก็คือเราต้องทำดาบ2อันก่อนไว้เพื่อที่เราจะเอาไว้ใช้ป้องกันตัวนะฮะทุกคนเราจะเป็นนินจาเฟรมไว้ทุกคนตอนนี้เหล็กเราค่อนข้างหายากเราจะไปทำอุปกรณ์นินจาไว้ทุกคนแล้วเราจะทำดาบก่อนอย่างแรก2อันนะครับทุกคนก็คือเราจะทำดาบ2อันมาก่อนนะเพราะว่าดาบ2อันมันจะสามารถทำเป็นดาบซามูไรหรือว่าดาบนินจาได้นะครับคือเราต้อง craft แบบนี้เลยนะครับก็คือเอาไม้นะครับวางไว้เฉียงๆแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้เลยนะครับทุกคนเราจะได้ดาบมาแบบนี้นี่เป็นดาบซามูไรนะครับทุกคนเป็นดาบของ Data Pack อันนี้นะมันทำให้เราสามารถวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตีพวกไอ้ซอมบี้พวกอะไรแรงขึ้นนะครับแรงกว่าดาบเหล็กโง่ๆธรรมดาทุกคน เดี๋ยวเราฟาร์มหินในแถวนี้ก่อนก็ได้เราไม่ต้องรีบนะฮะทุกคนเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตรอดจากโลกนี้ การที่เราจะเอาชีวิตรอดในโลกนี้ได้นะครับเราก็ต้องทำอาหารนะทุกคนถ้าเราไม่ทำอาหารคือเราตายบอกได้ตายแน่ๆตายยั่งเขียดด้วยบอกได้เลยนะ หลังจากที่เราฟาร์มไม้เสร็จแล้วเราก็ต้องทำเตาเผาแบบเผาอาหารนะครับทุกคนเพราะว่าเตาเผาแบบอาหารมันจะทำให้เราสามารถเผาอาหารได้เร็วแบบเร็วมหาศาลมากๆโอเคเราก็เผาเนื้อหมูไปก่อนเลยชิ้นแรกนะฮะเพื่อที่เราจะได้มีอาหารกินในครั้งแรกเนี่ยตอนนี้ไม่มีอาหารกินเลย <laughs> บอกได้เลยว่าจนจนเหมือนมันจะมีสถานะฉกชิงด้วยมั้งกับไอ้ดาบซามูไรนี้โอเค เป็นไงดาบซามูไรเป็นอะไรที่ดีมากเลยบอกได้เลยนะโคตรดีเอ้ยดีกับหมู โอ้มีวัวตรงนี้ด้วยโดน เหมือนมันจะดาบนี้มันจะสามารถตีแล้วเราเด้งเข้าไปหา monster ตัวนั้นด้วย ก็สถานะวิ่งเร็วมันก็ถือว่าดีแต่มันจะไม่ดีอย่างนึงก็คือเราจะหิวเร็วนะครับอันนี้นะครับผมนะก็คือนี่โอเคมันก็คือดาวกระจายของเรานั่นเองนะครับทุกคนชิบหายดาวกระจายกูหายไปไหนดิดาวกระจายพี่หาย อ๋อนี่ไงโอ้ แม่แอบอยู่ก็ไม่บอกโอเคเราก็ได้ดาวกระจายของนินจามานะครับทุกคนมันไม่ใช่ดาวกระจายดิมันคือแบบคล้ายๆเป็นแบบมีดสั้นป่ะมีดสั้นที่เอาไว้ปาดูทุกคนนะดูนะ เอา เฮ้ย creeper มันโหดขนาดนี้เลยนี่ไงเห็นปะมันก็เอาไว้ปาแบบนี้นะครับเราจะได้แบบใช้ชีวิตแบบสะดวกมากขึ้นนะมันเหมือนแบบเราได้ธนูมาก็แค่ใช้เหล็กก้อนหนึ่งแล้วก็ใช้ไม้กิ่งหนึ่งนะครับอันนึงแบบนี้แล้วก็ใช้เหล็กอันนึงมันจะได้มา2อันนะครับทุกคนส่วนชิ้นถัดไปนะครับที่พี่จะแนะนำก็คือเราต้องใช้เหล็กเพิ่มโอเคเดี๋ยวเราไปหาฟาร์มเหล็กแล้วเราก็ขึ้นมาโอ้ยหลังจากที่ขุดลงมาตั้งนาน มาเจอรางรถไฟใต้ดินเฉย ฟาร์มถ่านก่อนละกันตอนนี้ เจอเหล็กแล้วโอ้โหกว่าจะเจอเหล็กตั้งนาน ผมว่านะเราต้องทำพวก pickaxe กับขวานเหล็กดีกว่าไหมมันจะได้ใช้ได้นานๆอันสุดท้ายโอเค เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้เราก็เผาไว้ก่อนดีกว่าเนาะเพื่อที่เราจะได้มีเหล็กใช้แล้วก็ตอนนี้ item ที่แบบ ล้นตัวบอกได้เลยเราจะเผาเหล็กไปด้วยนะเราจะใช้เป็นเตาเผาเหล็กธรรมดาแล้วกันนะแล้วเราก็จะเคลียร์ของทิ้งไปก่อนเราจะได้ pickaxe เหล็กมานะครับก็คือ data pack นี้บอกได้เลยว่าเราต้องใช้เหล็กค่อนข้างมหาศาลนะบอกได้เลยมันจะมีทั้งกงจักรเอยดาบสั้นเอยนั่นนี่นั่นโน่นนะครับหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราจะลอง craft ให้มันหมดทุกอันเพื่อที่ Data Pack นี้จะได้เคลียร์ทุกคนนะแล้วเราก็จะไปฆ่ามังกรเฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวเราจะลองใช้ดาวกระจายดูนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเอาไปเลยลูกพ่อเฮ้ยดาวกระจายเป็นไรอ่ะเอา ด้านข้างเฉยดาวกระจายเราไม่ได้เรื่องเลยมันน่าจะใช้ได้แค่ตอนเราอยู่บนข้างบนนะครับผมนะได้เหล็กมา23อันแล้วว่ะทุกคนอย่างเยอะโอเคสิ่งถัดไปที่พี่จะแนะนำก็คือมันเป็น อันนี้คือดาวกระจายแบบจริงๆจังๆเลยนะก็คือดาวกระจายแบบนินจาเลยทุกคนก็คือเราสามารถปาดาวกระจายได้เลยเว้ยดูดิ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยอะแม่งเอ้ยดาวกระจายทำไมกูกระโปกจังวะเนี่ยเฮ้ยจะตกใจหมด โอ้โหทุกคนครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากไอ้ใต้ดินแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เรามีเหล็กอยู่ค่อนข้างเยอะเลย26อันแล้วก็ยังไม่เผาอีก25ก้อนนะครับเนาะพี่ไม่เชื่อหรอกว่าดาวกระจาย2อันเนี่ยมีดบินกับดาวกระจายเนี่ยพี่ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นแค่มีดบินอากาศหรือว่าดาวกระจายอากาศนะครับเจอแล้วนี่ไง creeper นี่แหละเราจะลองกับ creeper ทุกคนนี่ creeper แกจงตายซะปาไปเลย โอ้ไม่ตายโอ้ทำไมมันเบามากเลยทุกคนโคตรเบาเลยโอเคนะสิ่งถัดไปที่พี่จะแนะนำทุกคนนะครับก็คือมันเป็นมีดสั้นเขาเรียกอะไรมีดที่แบบใช้เดี๋ยวเราใช้ดาบก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มานะครับทุกคนเดี๋ยวหนังสือไม่เกี่ยวนี่มันจะเป็นมีดแบบนี้นะครับทุกคนมันสามารถตีได้แบบเร็วมากเห็นปะตีเร็วแบบมากๆเลยทุกคนมาเนี่ยจำวมเอ้ยเอ้ยอุ้ยสองทีตายเนี่ยตีเร็วมากบอกได้เลยเป็นอะไรที่ดีดาบนี้ทำให้วิ่งเร็วแต่ดาบแต่มีดอันนี้ก็คือทำให้เราตีเร็วมากโอเคมาดูอันถัดมานะครับก็คือมันจะกระบองคู่นะครับทุกคนอาจจะงงว่ากระบองคู่คืออะไรล่ะครับพี่เฟรมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะอันนี้เอาไว้ข้างบนสุดนะครับแล้วก็เอาเหล็กของเราไว้แบบนี้เลยนะครับทุกคนแบบนี้เลยโอเคเนี่ยมันจะได้เป็นแบบกระบองคู่นะครับกระบองคู่เอาไว้ทำอะไรก็คือพี่ไม่รู้นะเห็นฝรั่งเขาบอกว่ามันสามารถลด damage การตกจริงปะเนี่ยหรือมันทำอะไรได้อย่างอื่นวะอันนี้พี่ไม่รู้นะพี่เดานะครับทุกคนอย่าถือสากันเลยแต่ใบ monster มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะเราจะใช้เป็นผงกระดูกนะครับทุกคนแล้วก็เด็ดย้อมเป็นสีขาวเลยนะย้อมไปเลยนะครับผมแล้วก็ย้อมแบบนี้ไปเลยเราจะได้สีเทามานะครับซึ่งสีเทานี้สามารถเอาไปทำระเบิดควันได้นะแบบนี้เลยนี่12 ลูกไว้ทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะลองทำว่าระเบิดควันมันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะโอเคอย่างนี้นะครับผมเราก็จะหายไปนะพวก monster พวกอะไรมันจะไม่สามารถเห็นเราแบบนี้เห็นปะทุกคนเราสามารถตีได้เห็นปะเฮ้ยมึงเห็นได้ไงเนี่ยใจเย็นดิเพื่อนเพื่อนมองไม่เห็นเราดิเพื่อนเรานินจานะเว้ยเพื่อนกูนินจาเลยนะเว้ยเดี๋ยวโอ้มันมองเห็นนะทุกคนเดี๋ยวลองทำดูนะเดี๋ยวสองสามปุ๊บไปเลยเปอร์สวัสดีครับ creeper สวัสดีครับเฮ้ยทุกคน creeper ไม่ระเบิดโอ้ยไม่ระเบิดก็ไม่แย่ละกูเกือบตายเกือบตายเกือบตายอะไรวะเนี่ยนึกว่ามันจะดี <laughs> นึกว่าจะดีโอเคทุกคนมาดูอีกชิ้นหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือหน้าไม้ของนินจานั่นเองนะครับเอาตะขอดักเชือกมาทำเป็นไอ้นี่ได้นะครับทุกคนนะไอ้ทำเป็นหน้าไม้ของนินจานั่นเองโอเคมาลองดูปุ๊บแบบนี้นะครับผมนี่เอาชิบหายละมาไม้โอ้โหทุกคนดูหน้าไม้พี่หายไปแล้วโอ้โหเอายีกันเจอแล้วโอเคโอ้โหนึกว่าจะไม่เจอนี่เราจะได้หน้าไม้แบบนี้มานะครับผมนะมันดูดิเห็นปะมันสามารถยิงได้แบบรัวๆได้เลยเว้ยคือเป็นอะไรที่แบบ OP มากอะ OP จัดๆบอกได้เลยนะดูดิ จ้า <laughs> ดูดิทุกคน ดูดิ อยากรัวรัวจะจัดแล้วแบบ คือถ้าเรามันไม่ได้ใช้ลูกธนูนะทุกคนนะเอาใช้เหรอสรุปว่าใช้กันเถอะโอเคสรุปว่าใช้นะทุกคนนะก็คือตอนนี้เรามีลูกธนูอยู่50ลูกเราสามารถยิงได้แบบนี้ดูดิ โอ้โหดูดิ โอ้ OP จัด โอ้โหเกินไปโอเค เจอของที่แบบในฝันละตอนเนี้ย หน้าไม้นี่น่าจะเป็นของที่โอเคที่สุดที่เราเจอมาแล้วทุกคนเลยไปเดินทางต่ออีกรอบตอนนี้อุปกรณ์นินจาเราก็ครบแล้วทุกคนเลยครบกี่ชิ้นวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ครบแล้วนะครับผมนะทั้งหมดมี7ชิ้นนะครับผมเฮ้ยโอเคทุกคนเราจะลองใช้ไอ้นี่ดูนะหน้าไม้ทุกคนดูกันว่าหน้าไม้เราจะยิงโกเลมตายหรือเปล่าลองดูปิ้ว จ้า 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 โอ้ดูดิตายยากมากนี่ไงแต่ก็ตายอยู่ทุกคนมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะพี่คิดว่ามันแบบมันสุดยอดอ่ะก็คือมันสามารถยิงแบบปับปับจนทำไมมันเพิ่มมาวะเนี่ย ทำไมมันเพิ่มมาวะเนี่ยหาถามจริงเอ้ยทุกคนลูกตัวดูเราได้เพิ่มโอ้ทุกคนเราเจอพีระมิดด้วยตอนนี้พีระมิดจ๋าพ่อมาแล้วไหนดูดิโอ้ยมีแอปเปิลทองด้วยทุกคนเดี๋ยวทุบตรงนี้ อย่าลืมทุบตรงนี้ด้วยทุกคนนะถ้าเราโดนระเบิดมาเราจะไม่รอดเอาแต่จะว่าไปพี่ไม่เห็น Enderman สักตัวเลยทุกคนทุกคนเห็น Enderman สักตัวปะ Enderman มันไม่มีจริงๆเลยทุกคนดูดิมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย Enderman เนี่ยเอาจะดวลปะล่ะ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 ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดยอดอะเกินไปอะจริงๆดูดิเรายิงแบบเป็นฝนธนูได้เลยทุกคนดูดิ แล้วเราก็แค่วิ่งกลับไปเก็บแค่นั้นเองโคตรง่ายดูดิปะเรายิงทิ้งไว้แบบเนี้ยแล้วเราก็สามารถวิ่งไปเก็บได้เลยนะเดี๋ยวเราจะปั๊มทิ้งไว้ปุ๊บปุ๊บแบบนี้แล้วเราก็ดูดิแป๊บเดียวมี4กองแล้วก็ว่าอยู่ทำไมเรายิงไปทำไมมันเพิ่มไปเยอะจังเลยวะอะไรเข้าใกล้ไม่ได้หรอกนะเพื่อนแม่ช่างเป็นโลกที่น่ากลัวเช่นเคยเลยนะตรงนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราขุดขึ้นไปก่อนแล้วก็เลยแล้วกันถึงแล้วก็จะถึงโอ้โหโอเคอย่างแรกเราก็คือเราต้องฟาร์ม Ender Pearl ก่อนเพราะว่าตอนนี้พี่บอกได้เลยพี่ลืมเอานี่มาพี่ลืมถังน้ำมา มาเราได้มา3อันแล้วทุกคนไหมเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะยิงมังกรได้แรงขนาดไหนนะแต่ตอนนี้ พังเสาให้หมดก่อนแล้วกัน แค่คำนวณยิงให้มันแบบเกือบถึงก็พอ ยิงไปเลยเพื่อนยิงไปเลยเพื่อนมาถึงหรือเปล่าเอ้ยน่าจะหมดแล้วทุกคนน่าจะหมดแล้วเนี่ยมันแตกโดยที่เราไม่เห็นเว้ย จะถึงแล้วถึงแล้ว โอเค ใช้ Ender Pearl ในการปาลงนะครับทุกคนมันจะได้รับ damage เราได้เยอะอันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วทุกคนไม่เหลืออันอื่นละ ลองดูเดี๋ยวเราจะลองยิงแบบลอดช่องไว้ทุกคนลอดช่อง นี่ไงเอ้ยลอดช่องได้ป่ะทุกคนจะโดนเนี่ย ย่า ย่า ทุกคนดูดิ โดนโดนโดนดูทุกคนดูดิโอ้ดูดิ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  โอ้โห โอเคถึงเวลาดาบของเราออกลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคได้อยู่เห็นปะแค่เรามี Ender Pearl เราสามารถแบบอย่างนี้ได้เลยทุกคนเห็นปะก็คือเราสามารถโดดลงได้เลยทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากกูจะลองใช้ดาบอ่ะ อย่า แม่งไม่โดนเลยให้ตายเถอะ คือกงจักรเราไม่สามารถปาได้ใช่ไหมถามจริงโอ้โดผิดหวังว่าสู้หน้าไม้เราก็ไม่ได้จ้าไม่โดนก็เลี้ยงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตระดับนี้ ไม่กะไม่ให้ตีเลยทุกคนดูดิผมเป็นหน้าไม้ของเราที่ต้องปิดฉากซะแล้วใช่ไหมหน้าไม้ยิงรัวหน้าไม้ยิงโอ้โหดูดิทุกคนดูดิมังกรแบบบอกไปไม่ถูกเลยทีนี้อยากจะใช้อันเนี้ยพี่อยากจะใช้ไอ้นักกระจายปลาให้มังกรตายอ่ะไม่รู้มันจะปลาได้หรือเปล่า อย่า มันไม่ได้ มันไม่โดนน่ะดูดิไม่โดนมันไม่โดนนะ อย่าปิดฉากด้วยบินได้ไหมไม่ได้ทุกคนเฮ้ยทุกคนมันลงมาละเราจะมาลองดูว่าดาวกระจายวงจักรเราสามารถทำอะไรมาได้ไหมอย่า ทำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอวะเนี่ยไอ้ดาวกระจายวงจักรไอ้ไม่ใช่ดิไอ้มีดบินอันเนี้ยมันสามารถทำอะไร obsidian ได้เลยเหรอแค่ดูดิโอ้ถ้าเราจะไปนรกก็ไปง่ายเลยทีนี้ดูดิ อย่า ตายซะเดี๋ยวเรากลับโลกปกติก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองโอเควัวมาดิลองดูนะ อย่า คือมันยิงหมูเว้ยมันสามารถยิงหมูได้ทุกคนถือว่าแบบดีนะถือว่าดีเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามีดบินมันจะแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวพี่เสกวัวอีกทีนึงแล้วกันนะฮะคือพี่บอกได้เลยนะตอนเนี้ยคือเราไม่ได้ทดสอบอะไรเยอะไง มีดบิน มันโหดขนาดนี้เลยเนี่ยเพิ่งรู้โอ้ดูดิถ้าสมมติสัตว์อะไรยืนอยู่ใกล้ๆกันใช่ป่ะเราสามารถปามีดบินอย่างเงี้ยตายหมดเลยดูดิเห็นป่ะแล้วก็ดูดิโอ้โหดูดิ เฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะโดยเฉพาะมีดบินแบบเนี้ยเราสามารถอย่างเงี้ยป่ะ เราสามารถพังบล็อกได้นะครับอย่างเช่นบล็อก obsidian บล็อกอะไรแบบเนี้ยเราสามารถ พังได้แล้วเราก็สามารถฟาร์มได้แบบเนี้ยดูดิแต่บอกได้เลยว่า OP สุดก็คือหน้าไม้นี่แหละ สุดยอดแห่งหน้าไม้ละแหมตอนแรกมันเป็นหน้าไม้โง่ๆตอนนี้มันเป็นหน้าไม้โหดมากเลยทุกคนดูดิสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนไม่มีอะไรบ้างหรอกวันนี้พี่หนิงเขาไม่ได้มาด้วยนะครับเขาไม่ว่างนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย